สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี จัดการปฐมนิเทศเปิดการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ และปริญญาตรีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ศาลากลางเปรียญ ราชจันทกวีวัดไผ่ล้อม ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี พระเทพจันทมุนี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และเจ้าอาวาสวัดใหม่เมืองจันทร์ เป็นประธานในการเปิดการประถมนิเทศเปิดการศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์และปริญญาตรี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยมีพระธรรมวงศ์มุนี เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรี คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี และพระนิสิตจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รูป ร่วมในการปฐมนิเทศเปิดการศึกษา
การศึกษาเราเรียนเป็นต้นทาง
สำหรับการจัดการปฐมนิเทศเปิดการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์
ให้เข้ากับสังคม รู้เท่าทัน
และปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พระนิสิตนักศึกษาคณาจารย์ และกรรมการบริหารโครงการกับหน่วยวิทยาบริการทุกคน ได้มีความรู้ความเข้าใจและรู้หลักในการศึกษาเป็นแนวทาง มีแนวความคิดการดำเนินชีวิตตามหลักเกณฑ์ รู้จักการปรับตัวให้เข้ากับสังคม รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาลเทศะนั้นๆ เพื่อเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนหัวใหม่ อันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน รวมทั้งเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นคนก้าวทันสมัยต่อไป
ที่เหลือที่
นอกจากพระเทพจันทมุนี
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ยังได้ให้โอวาทแก่พระนิสิตจังหวัดจันทบุรีทุกรูป
รอหมายรายงาน
ที่กำลังศึกษาจงตั้งใจใฝ่เรียนรู้และปฏิบัติตัวอย่างมีคุณภาพเพื่อให้จบการศึกษาออกมา
องค์ประกอบ รุ่นใหม่เข้ามาอีก
เป็นความสำเร็จ
ทราบว่าประมาณสามสิบกว่ารูปด้วยกัน
ที่มีความภูมิใจ ต่อไปในอนาคตอีกด้วย